เอก็ไม่ค่อยได้เห็นนะคะเนาะหรือว่าพี่น้องน้อยพี่พี่เนอยก็เข้าไปทักน้องอยู่นะคะเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นน่ะน้องน้องจุเอกสวัอนเด้ออนแล้วน้องแขกเด้อค่ะเด้อน้องเมื่อกี้น้องน้อยอ่ะไม่อ่านไปแล้วดิดดงไปแล้วนะคะเนาะดิดดุงไปแล้วในอ่านนิดเดียวสะเพร็ดนะคะเนาะ มีสักวันเดียวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะไปแต่พวกเราก็ได้นิมกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคะคุณย่ายังสาวค่ะคุณย่าคนสวยมาแล้วเขียนในติมน้าบัานเนาะน่าจะชื่นใจนเนาะแดดแรงมากค่ะใช่ค่ะแดดแรงแดดแรงมากน้องจุเอ๋ก็สวัสดีคุณพยักษ์เนาะค่ะเนาะ คุณฉลองก็สวัสดีค่ะทุกคนนะคะน้องชนะน,น,นันก็ทักทายทุกคนในห้องลไลฟ์พี่น้องน้อยนะคะชนะัคุณฉลองก็สวัสดีค่ะเข้าไล่เข้านะคะนะคุณจะบนสวัสดีคนในไลน์นะคะสวัสดีคนในไลนะ์นะคะส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ด้วยเด้อจ้า จ้าบ่รู้ว่าเขาจะพาไปมือมือใดจ้าแม่เพชรก็ไม่รู้นะว,ว่าลูกลูกหลาน,น,นจะพาไปวันถ้ค่ะน้องจุเอ๋ค่ะแม่เพชรก็สวัสด,ดีน้องจุเอ๋คุณฉลองก็สวัสดีน้องชนะน้องชนานันค่ะสวัสดีสวัสด,ดีค่ะคุณหนูนากําลังรับชมค่ะสวัสด,ดีคุณพยัก์ค่ะ ตั้งย5ิบห้าตั้งย5ิบห้าเขาบอกให้ไปติดต่อธนาคารนะคะน้อยตั้งไม่ได้หอนหลายร้นอนมากๆเลยค่ะสวัสดีบรรจันค่ะแล้วก็สวัสดีคุณพยากนะคะนะอคุณยายคุณยายหนุย่ยใช่ไหมคะคุณยายหนุย่ยเนาะกำลังรับชมเมื่อกี้นะคะเราเห็นเข้ามาศูนย์ดวงตาคือเกาด้จ้า นิ่งลคะ่ะโอ้ยหาวอีกแล้วค่ะข้าเที่ยงได้ยังเนาะคุณแม่นะคะเนาะหรือว่าพาดวงตาจ้าน้องแขกวก่ามีหกดวงตาเนาะ,ะ,นะเดี๋ยววันหน้าค่อยเนาะไปหาน้องแขกเลยไปในเพจมีน้องแขกมีน้องน้อยกันวันหลานไปกันนนคะโอ้หนาวมากเลยค่ะหนาวเอาหรอ แล้วเสร็แล้วใครจะสวัสดีค่ะคุยไลายเข้ามาอีกลืมปิดเสียงลืมลืมลืมปิดเสียงไล่นะคะค่ะแม่นิยมก็สวัสดีน้องจุเอ๋ค่ะน้องชนานันก็สวัสดีแม่เพชรค่ะคุณชนาเพชรเนาะค,ะะค,ะะคะ่ะเนาะต้องมีสักวัน <c oughs> เดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค,ะะค,ะะคะ่ะเนาะไปแต่วพวกเราก็ได้ บายบายค่ะไปแล้วค่ะแตงโมดีไหมคะเพื่อนๆกินข้าวกับแตงโมนะคะแตงโมต้องมีทุกวันนะคะไม่ให้หงปังๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอให้หิงหงปังๆค่ะยอดวิวยอดนาทีขึ้นเยอะๆค่ะหาวน้อยเดียวหาวแล้วนะคะเนาะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะคุณลำดวนทานข้าวกับอะไรเนาะ คนนะคะเพื่อนๆเขาให้ตองฟังกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะสู้ๆไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะลงน้องจุเองก็สวัสดีคุณพยักเนาะค่ะเนาะคุณฉลอมก็สวัสดีค่ะเปิดแอร์หนาวเนาะค่ะเนาะน้อยเปิดแอ,อาาร์หนาวกัดหนาวแล้วก็หนาวเนาะมีอะไรก็ เตือนกันเนาะคะ่ะเนาะกำลังจับจับอะไรนะคะเราว่าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมาก็ได้ยี่สิบหกนาทีแล้วค่ะสวัสดีนิ่งภาพนิ่งลงเลยไหมไอภาพนิ่งเยอะเลยเพราะว่าเถวไอถ่ายทะเลนะคะ,ะถ่ายทะเลค่ะคุณแม่เพชรค่ะ <S <S คุณพยัคฆ์ก็สวัสดี คุณเพชรค่ะไร์นุ่หงห้องไร์น้องน้อยก็จะลงแล้วนะคะน้องน้อยจะลงไร์แล้วนะคะไร์นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะไ์หน้าเจอกันนี่ก็สวัสดีคุณสุพลค่ะน้องเข๋ก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแ,แม่นิยมยายแม่เพชรบอกบ,บ,บอกหนูล่วงหน้าหนูค้างอ๋อคะ่ะ ใช้วชิวสวยๆมาลงให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะคะนะ่ะเนาะเพื่อนท่านไหนเดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้น้องน้อยด้วยนะคะทักทายกันเนาะคะนะ่ะเนาะพยักก็สวัสดีแม่นิยมนะคะสวัสดีทักทายกันเนาะคะนะ่ะเนาะอ๋อน้องแขกมีหกดวงตาค่ะขอบคุณเดี๋ยวถ,ถ้ถ้าจะไป งกินให้หายร้อนไปเลยเนาะค่ะเนะให้หายร้อนไปน่าแม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะแม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเนงื้อค่ะเด้อสวัสดีนะ,ะสวัสดีทักทายกันนะคะทักทายชงกับล้งใจชงพลังบวกระะนะ้อนจนปวดหัวเลยเนาะค่ะวันนะคะ ก็ส mm ิบเอ็ดโมงค่ะช่วงสิบเอ็ดโมงค่ะเพื่อนท่านไหนว่างก็อคุณแม่เพชรพาหลานเล่นน้ำอยู่พัทยาบอกค่ะน้ำสวยมากเลยแม่เพชรลงภาพนิ่งอ่ะน้ำสวยก็ยินดีต้อนรับน้องน้องมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะน้องขอบคุณค่ะคุณฉลอง ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจเนาะคะนะ่ะเนาะขอให้เพื่อนๆมีมีปังๆนะคะขอให้มีไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะคะนะ่ะเนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันนานน้องแขกกับแม่เพชนะรเนาะเนาะกันพลังบวกให้กันนะคะส่งพลังบวกส่งกําลังใจให้กันเนาะคะนะ่ะบวกบวกบวกเนาะฮัาฮัมฮัาฮัา ากาศร้อนมากๆแม่เพชรกับไปเที่ยวเมื่อเช้าลุงน้อยออกมากลับออกมาแม่แม่เพชรไม่ได้ไลน์เนาะค่ะพอดีออกจากคุณลาดวนมายักษ์ก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะขอให้ปังๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะแวะมามาแวะวนนี้คุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะสวัสดีค่ะถึง ถึงไหนเละเนาะแม่นิยมสวัสดีคุณลำดุคุณลำดวนวงสาสวัสดีค่ะคุณฉลองกส็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพ,พ,พื่อนๆสอนพูดไว้ก่อนหน,น,น,นีตาไปเนาะคะ่ะหนีตาไปเน,ะะนานะแม่เนาะต้องสั่งผักเนาะค่ะเนาะ <c oughs> ดำน้ำพริกกะปิไข่ต้มจ้าก็อร่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องน้อยก็ มั่งเนาะภาพนิ่งกันภาพนิ่งภาพนิ่งเป็นยังไงแม่มีไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันนอน้องแขกกับแม่เพชรนะคะเนาะกันดวนนคุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวนกำลังรับชมคะ่ะสวัสดีค่ะัุ่มเบิงบ้งนะคะคอมเมนต์ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะแต่ก็สิ <c oughs> มองมองมองคอมเมนต์บ่อยอยากเห็นแล้เนาะคะ่ะพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนนีตาไปเนาะค่ะนี้ตาไปเนาะแม่เนาะคะ่ะ,คะขอบคุณค่ะคุณยาสวัสดีค่ะคุณสุพลก็สวัสดีคุณยาเนะคะคุณแม่เพชรก็ หึ่งเลยค่ะโอ้ยหาวอีกแล้วค่ะข้าเที่ยงได้ยังนาะคุณแม่นะคะ,ะหรือว่าพานพูดคุณลำดวนเนาะแม่เพชรก็สวัสดีคุณลำดวนค่ะศูนย์ดวงตาค่ะไม่มีดวงตาเปะะ็นนิยมน้องแขกก็สวัสดีแม่นิยมนะคะ,ะสวัสดีจ้าแม่นิยมค่ะ นิ่มกันนะคะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคะคุณย่ายังสาวค่ะคุณย่าคนสวยมาแล้วคอมเมนต์ไปเนาะสวัสดีคุณ